ช่วงต่อไปเราจะไปร่วมพูดคุยกับพี่เบิ้มหรือที่รู้จักกันคืออาจารย์เบิ้มลูกโป่งผู้ซึ่งได้ศึกษาในยันต์และเวทมนต์โบราณที่จะมาไขความลับในกลยันต์ให้เราได้รับฟังกัน
ครับตอนนี้ก็จะมาคุยกับพี่เบิ้มนะครับในเรื่องยัน
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยยันเนี่ยคนก็จะใส่เสื้อยัน
ใช่
สักยันนักรบโบราณ ถ้าจะมียันสักอันเนี่ยที่สามารถพลิกชีวิตคนเราได้หรือ ช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้มันดีขึ้นเนี่ย พี่เบิ้มมียันตัวไหนแนะนำไหม
ยันโสที่เราได้ยินโส
รถ
มงคล
อ๋อโสมงคลโสรมงคล
โสรสมงคล
อ๋อ
โสรสเนี่ยบางคนบอกโสรสแปลว่าอะไรจริงๆแล้วภาษาเรียกเลขเนี่ย
ครับแปลว่าอะไร ครับ
ภาษาเรียกเลขเนี่ยก็คือเลข16
16
เราจะรู้จักกับภาษาที่มันแปลกๆที่ไม่ใช่1 2 3หรือ 1 2 3เนี่ยเราเรียกอะไร
ครับ
ปริญญา
ตรี
ตรีแปลว่า
สามอ๋อตรี
เห็นไหม โท
สอง
2 เอก
อ๋อเอกโทเอกหนึ่งอ่ะ
1 มันจะมีวิชาเรียกมันถ้าเราต้องก่อนที่เราอธิบาย
เอกโทอ๋อเอกโทตรีจัตวา
เอก 1เอกโทไม่ใช่เอนั่นเสียง เอกโทตรี ปัญจะ
ปัญจ
จตุโรก่อนจตุโรปัญจะ
อ๋อ ห้า
เห็นไหม
อ่า
เราจะบอกบางทีเรื่องนี้มันเป็นภาษาบาลีหรือสันสกฤตที่เขายืมกันมา
ครับ
เขาบอกว่าปัญจวัคคีย์มีกี่คน
ทั้ง ห้าแต่ไว้ที่ห้า
เห็นไหมปัญจ ปัญจพุทธเจ้า
พุทธเจ้าทั้งห้าครับ
นะโมพุทธายะ
อ๋อนะโมพุทธายะ
มันจะเป็นการเขียนกันเรื่องบาลีบาอะไรแต่จริงๆแล้วโสรสเนี่ยไม่ใช่ประกอบแค่
ครับ
เลข16ตัวหรือเลข16อย่างเดียวนะ
ครับ
เขาจะมีไส้ในตรงกลาง
อ่า ครับ
รองตรงกลางและวงล้อมด้วยโสรส โสรสคือเริ่มต้น16 เริ่มที่เลข 16
ก็คือรอบนอกของยัน
ใช่
นี่คือโสรส
โสรส
อ๋อก็คือโสรสจริงๆอยู่แค่ข้างนอก
ไม่ใช่โสรสจริงๆเนี่ยคือชื่อในเลข16 มันรวมกันตั้งแต่ยันมันจะบอกยังไงดีให้คนเข้าใจง่ายๆก็คือครั้งในไส้ในตรงกลางเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
คือ ยันจัตุโร
อืม
จัตุโรจัตุ
สี่
โอ้โหนี่แสดงว่า
<laughs> มาจากจตุโลกบาลทั้งสี่ไงผมก็ใช่
จตุโลกบาลทั้งสี่เห็นไหม
ครับ
จัตุโรคือเริ่มจาก 4แล้วมันลอง
ครับ
ล้อมตรงกลางหัวใจเนี่ย4 จตุโร
ครับ
ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นยันตรีนิสิงเห
ครับ
ตรี
สาม
ก็เริ่มด้วย3แล้วมาถึงข้างหลังคือโสรสคือ16 เป็นยันหนุนกันแล้วรู้ไหมไส้ในเนี่ยใครศึกษาเรื่องนี้มันนะ
อ๋อ ครับ
เป็นเรื่องราวของมหัศจรรย์ตัวเลขเลย
อืม
เนี่ยวันนี้พี่เอามาให้ดู
เห็นไหนพี่ดูหน่อย
นี่ เห็นไหม อ่ะกล้องเห็นไหมลายมือสวยๆ <laughs> อันนี้เริ่มตรงนี้
ครับ
นี่เวลาเขาเขียนอย่างเขาจะเริ่มตรงนี้
ครับ
4ใช่ไหมเขาก็จะว่ากันไปตัวแทนของอะไรปุ๊บปั๊บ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 แต่แปลกอย่างหนึ่งเวลาเขาวางยันเขาเดินยันเนี่ยเขาเดินตรงนี้ก็ได้หรือบางตำราเขาก็จะเดินเป็นแบบ
สี่
เดินเป็นตาหมากรุกถอดตาม้าก็ได้อย่างเลข4เลข
ครับ เก้า สองครับ
3 4บวก9เป็น13
ครับ บวกสอง
บวก 2เป็น
15
ทีนี้เรามาตรงนี้ก่อน
ครับ
2 7เป็น
เก้า
9 9กับ16ทดไป1ปุ๊บเป็น 10เห็นไหม
ห้า อ่า
แล้วนี่มาอีก6 1เป็น 7 7กับ8เป็น
ครับ 15
15 เห็นไหม
เอามาได้ 15กันทั้งหมดเลย
มันเป็นกลว่าเรียงตรงนี้ทะแยงอย่างนี้ก็ 15
แล้ว 15มันมีความหมายอะไรพี่
15นี่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นฐานของเลขแล้วมาเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็1ก็บวกที่ 15นะครับมันเป็นกลแต่ต้องบอกก่อนว่าทุกๆอย่างนะครับเลข5สำหรับสายพี่เรียนนะ
ครับ ครับ
เลข5คือเลขกลางตัวเลขเนี่ย
ครับ
มีมาเยอะมากแม้กระทั่งมายากล
ครับ
แม้กระทั่งมายากลเอ่ยอะไรเอ่ยหรือเราจะดูมายากลกันก่อนขั้นรายการ
เดี๋ยวจะพักคุยเรื่องยันก่อนดีกว่า
นี่ คุยเรื่องยันก่อน
เดี๋ยวทีปิดท้ายเลย
นะฮะ
อันนั้น
ก็เรื่องยันเนี่ยประกอบเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ย เขียนเนี่ยแต่แปลกอย่างหนึ่งนะยันเนี่ยเป็นยันไทยแต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งพวกนี้นะ
ครับ
เจอในที่พวกเปอร์เซียด้วย
อืม
มีการทำแผ่นโลหะแล้วเขียนเลขเป็นสัญลักษณ์ของเลขไว้ ตรงนี้หมดแล้วยันจตุโลเนี่ย
ครับ
บางคนเขาบอก ตรงกับแผนผังของการวางฮวงจุ้ยของจีนด้วย
ฮะ
จริงๆอยู่ในเต่ามังกรหลังเต่ามังกร
ยังไงอะพี่
ก็มีขึ้นมาเพราะว่าถ้าเป็นเลขดวงจีนเนี่ยตรงนี้จะเหมือนกันวางกันหมดเลยเหมือนวางกันหมดเลยแต่โสรสบางตัว
ครับ อืม
บางที่ ก็อย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ที่กลคนเขียนอีก
ครับ อ๋อขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์เขากำหนดขึ้นมา
แล้วพอตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะถอดตรงนี้มาแล้วก็จะเอาถอดตัวเลขเนี้ยมาล้อมตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
ล้อมเป็นหนึ่ง
ครับ
ชั้นหนึ่งชั้นสอง แล้วล้อมอีกทีเป็นชั้นสามก็คือเริ่มตรงนี้ก็โสรสเหมือนกัน
ครับ ครับ
เป็นลักษณะอย่างนั้น
อืม
ยันโสรสเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือส่งผลเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไรพี่
พลังงานที่ดี
ครับ
มันเรื่องถึงเรื่องพลิกชีวิต
อืม
ถึงเรื่องพลิกชีวิตบางคนเนี่ย
ครับ
นำเหรียญเอาง่ายๆยันโสรสมงคลเนี่ย
อืม ครับ
อยู่ในตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมซึ่งเป็นตะกรุดที่แพงที่สุดในประเทศไทย
ครับ
เคยมีเรื่องเล่ากันนะว่า นอกจากจะดูเอามาส่องแล้วเอามาส่องดูเก๊แท้แล้วเนี่ย
อืม
สมัยก่อน ขั้นสุดตอนสุดท้ายพอเช็คแล้วว่าเอามันเก่าจริงมันที่จริงและที่มาดีจริงนะขั้นตอนสุดท้ายคือเราขอลอ
ลองยังไง
งยิง ก็วางตะกรุดไว้ยิง
อ๋อ
ต้องไม่ออก ถึงจะเช่านี่แหละเป็นที่มาของตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม
อืม
วัดสะพานสูงว่าแพงมาก
ก็สอน เอาแล้วปัจจุบันตอนเนี้ยเราไม่ทันหลวงปู่เอี่ยมแล้วอะ จะมีใครที่
พบ
สายไหนบ้างที่
วิชาเป็นมงคลอย่างเงี้ยมันย่อมที่จะต้องมีคนสืบต่อ
สืบต่อมา อ่าใช่ครับ
มีหลายท่านสมัยก่อนก็จะมีหลวงพ่อทองสุขหลวงพ่อกลิ่นหลวงพ่อทองสุข
อ๋อนั่นก็สายสะพานสูงเลย
สายสะพานสูงก็จะไล่ลงมาหลวงพ่อทองสุขแล้วก็ยุคที่พวกเราทันกัน
ครับ
ก็จะทันกันนะครับเขามีโอกาสได้ไปเช่าคือหลวงตาวาด
หลวงตาวาดหลวงตาวาดที่
ว่า สะพานสูง
วัดสะพานสูงอ่า
แล้วก็จะมีโอ้หลายที่แล้วก็จะมีแตกหน่อไปอีก
ครับ ครับ
แตกหน่อไปถึงประจวบนั่นนะ
โอ้โหเยอะเหมือนกัน
นั่นก็คือครูทันลุกิเลศ
ครับ
สายครูทันแล้วก็ตกทอดมาถึงพระอาจารย์ชลีวัดวังยาว
ครับ
แล้วก็ มาสู่ที่เกจิเหรียญเจ้าของเหรียญเนี่ย
ครับ
คือหลวงปู่ตี
หลวงปู่ตี
หลวงปู่ตีท่านก็เรียนมา
ครับ
แล้วแปลกอย่างหนึ่งยันโสรสนะฮะเดี๋ยวจะให้อยากให้ขึ้นภาพเนี่ย
ครับ
ยันโสรสเป็นเอกลักษณ์ของวัดสะพานสูงเลย
ครับ
นะครับท่านเห็นตรงกลางไหมที่เราบอกว่าตรงกลางคือที่เราให้เรายกมือเห็นไหม
ครับ
ตรงกลางคือเลข5แต่เลข5ถ้าเป็นสายวัดประดู่เนี่ยจะเป็นเลข5เขียนเลข5แต่ถ้าเป็นสายของหลวงปู่เอี่ยม
ครับ
จะเขียนเป็นองค์พระแล้วแทนด้วยนะโมพุทธายะ
อ๋อพระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าพระองค์
อืม
บางคนก็เขียนเลข5เสริมไปบางคนก็ไม่เขียน แล้วเอกลักษณ์รู้ไหมว่านอกจากอักขระนอกจากตัวเลขแล้วเนี่ย
อืม ครับ
อักขระที่ล้อมเนี่ย จะไม่เหมือนกัน แต่ละที่
อืม
เขาก็จะใช้ อาวุธทั้ง4ประการ
อืม
หรือไม่ก็ใช้จะอย่างของวัดสะพานสูงก็จะเป็นบารมี30ทัศบ้าง
อืม
และบางคนก็ใช้อิติปิโสเรือนเตี้ยบ้าง
อืม
แต่ด้านหลังเนี่ยมัน
ยังไง
ด้านหลังจะประทับเอาอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันอย่าใช้คำว่าด้านหลังแล้วกัน
อ่าครับ
อีกฝั่งหนึ่งที่พลิกมาไอ้พลิกอีกฝั่งเนี่ยเขาก็จะจานยันประทับไว้
ครับ
ก็จะเป็นยันเกี่ยวกับ เขาเรียกยันพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณน่ะ คือยันไตรสรณคม
อ๋อศาสนาคม
ไตรสรณคมแล้วไปแล้วก็ล้อมกันต้องมีเอกลักษณ์เลย กันสัตว์ร้ายกันต่างๆกันเสือกันกุมพีกันอะไรหลายเรื่อง
อืม
แล้วก็จะมีคติความเชื่อของเลขด้วย แล้วเลขเนี่ยเขาก็ไปที่ถกเถียงกันนะว่าของพุทธหรือของพราหมณ์
อ่าครับ
อย่างเช่นยันล้อมนอกที่พี่พูดไปแล้วล้อมนอกมันจะมีเริ่มจาก16แล้วไล่เลขไปก็จะมีเลข6 เลข6ในแทนสวรรค์นะ
ครับครับ เลขหก ออกทางสวรรค์สวรรค์ทั้งหกชั้น
สวรรค์ทั้ง6ชั้น
ครับ
ถ้า7ชั้นเนี่ยไปเยาวราช เดี๋ยวเวลาไปศึกษาดูว่าสวรรค์ชั้น7เป็นยังไง
เออชั้นเจ็ดโอเค
นะครับ แล้วก็จะมีต่างๆแล้วก็จะมีแทน
ครับ
หลายเรื่องแม้กระทั่งเลข5เลข5บางคนก็บอกว่า
อืม
คติบางคติเขาบอกว่าแทนพระเจ้า5พระองค์
ครับ
บางคนก็บอกแทนพระเพชรฉลูกันบ้าง
พระพิชุกันคือ
ซึ่งอยู่ในเพชรฉลูกันก็คือการสิ่งที่บูชาหรือว่า
ครับ
ต้องอธิบายว่าเพชรฉลูกันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการตัวแทน
ครับ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับนาคเจ็ดเลขเจ็ดสัตตนาเคเป็นนาคแต่บางที่เขาบอกว่า
นาคเจ็ดตระกูลหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ มาเจ็ดตน
อ๋อเจ็ดตน
เจ็ดตนนะครับอาจจะมีผูกเรื่องไปก็ได้บางคนเนี่ย
โอ้โห
ก็ใช้เลขห้าบางคนก็บอกว่าแทนแม่น้ำทั้งห้า
หึ เลขห้า ไม่นานทั้งห้า
แม่น้ำทั้งห้าของอินเดียมีคงคายมนาอะไรพวกนี้น่ะ
อ๋อ ครับครับเออนี่ก็เพิ่งจะรู้
เป็นลักษณะอย่างนั้น มันอยู่อุปมาอุปไมยแต่สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านผูกไว้เนี่ย
ครับ ครับอ่า
ท่านผูกเป็นความมงคลผมมองว่านะสำหรับผมนะ
ครับ
จตุโลใช้ในจตุโลยันเดียวเนี่ยเขาเรียกว่ายันจตุโลบังเกิดทรัพย์แหละ
โอ้โห
ตรีที่สิงเหป้องกัน
ครับ
โสรสในความมงคล
โอ้โหครบเลยสามยันนี้
มีทั้งมีทรัพย์ป้องกันและมงคล
มงคลรวมอยู่ในนี้สามประการโอ้โหสุดยอดจริงๆ
สามประการแล้วคิดดูจะเป็นยังไง
ครับ
แต่ง่ายที่สุดคือเอาเหรียญติดตัว
อืม
เอาเหรียญติดตัวแล้วเหรียญเนี่ยไม่ใช่ติดตัวอย่างเดียวได้นะ
ครับ
อาราธนาทำน้ำมนต์ได้
ทำยังไงพี่ทำยังไง
ก็อาราธนาเหรียญเนี่ยเหรียญมีอักขระมงคล
ครับ
ปุ๊บแล้วก็อธิษฐานครูบาอาจารย์แล้วแช่ไว้ในน้ำเขาเชื่อว่าพลังงานเนี่ยจะทำให้น้ำนั้นเป็นความมงคล
อื ม มงคลโอ้โห
ก็เป็นลักษณะอย่างนั้น
สุดยอดเลยจริงๆอ่ะพี่เบิ้ม
อือฮึ
อีกเหรียญนึงเนี่ยเห็นกันเห็นอยู่เนี่ย
อือฮึ
เป็นยันกลมๆอ่าอันนี้คือเหรียญอะไรพี่
อือฮึ อันเนี้ย เขาชื่อเหรียญว่าเหรียญเท่าที่พี่รู้มานะ
ครับ
เหรียญก็เรียกเหรียญพลิกชะตา
ครับ
เหรียญพลิกชะตาพระเนี่ย ต้องมีวิชาดีเด่นแต่ละเรื่อง
ครับ
ปู่ตีเนี่ยพี่เคยไปกราบท่านนะ
อืมครับ
ปู่ตีเนี่ยพี่เคยไปกราบท่านเชื่อไหมว่า สิ่งที่เห็นเลยคนระหว่างที่คุยกับท่าน
ครับ
คนมาบอกอาบน้ำมนต์เนี่ยหลายคนมาก
อืม
พี่ก็ถามก่อนเราก็อยากรู้เนาะ
ครับ
มาโอ้พี่เพื่อนผมมาเนี่ยเป็นราชการโดนดองโบราณเรียกดอง
อ่า
มางูนี่มาอาบน้ำมนต์กับปู่ตีเนี่ย พี่กลับไป ปุ๊บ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 เลย
โอ้โหดวงดีขึ้นประสบการณ์ดีขึ้น
ดวงดีขึ้นนะฮะอันนี้คือความเชื่อ
ความเชื่อ
พวกเรามานั่งมองอธิบายอย่างนี้ว่าพระแต่ละองค์วิชาดีไม่เหมือนกัน
ครับ
บางองค์เหนียว
ครับ
บางองค์เด่นเรื่องเหนียวบางองค์เด่นเรื่อง โชคลาภ
อ่า
เดี๋ยวโชคลาภแล้วนึกถึงพระอะไรท่านเด่นเรื่องโชคลาภเห็นไหมทุกคนก็จะคิดถึงกุโตหมด
กุตุโตะ อ่าครับ
แต่ก็มีแคล้วคลาดบ้างแต่เด่นเนี่ยเรื่องเด่นคือท่านพี่เชื่อว่าทุกองค์เนี่ยท่านมีดีหมดแหละ
ครับ
แต่ว่าท่านเด่นเรื่องอะไร
ครับ
และปู่ตีก็เด่นเรื่องนี้แล้วเนี่ยเป็นยันเนี่ยถ้าสำหรับพี่เนี่ยเป็นยันกลมๆเนี่ยมันจะมีหลายยันเมื่อกี้ลองส่องดูยันแล้วมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ องค์พระต่างๆที่คุ้มครอง
ครับ
หนุนนำในสิ่งที่ดีๆ
ครับ
นะครับเหรียญนี้เนี่ยเหรียญนี้จริงๆแล้วไปทำน้ำมนต์ก็ได้นะ
ครับ
เหมือนกับเหรียญโสรสแล้วก็พกติดตัวไป
ครับ
ยันเขาออกแบบมาครูบายันแล้วเนี่ยล้อมๆเนี่ยที่เป็นแหลมๆเนี่ยไม่ใช่ขนเม่นนะ
ครับ
เป็นองค์พระนะ
อืม
แล้วเหมือนดูดีๆเหมือนอะไรทำมาจาก เหมือนไหมเหมือนธรรมจักรไหม
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเวลาหมุนไปแล้วหมุนเจอสิ่งที่ไม่ดีก็กลายเป็นดี
อันนี้ก็คือเหรียญพลิกดวง
เหรียญ
เอ๊ะใช่ไหมพลิกชะตาอ๋อพลิกชะตา
พลิกชะตาหรือพลิกดวง เดี๋ยวไปศึกษาดูแล้วมีแบ่งปันกันหรือเปล่า
ครับ อืม
ไปหาดูนะรีบเก็บนะท่านผู้ชมครับนะถึงบอกว่าเหรียญพลิกชะตาเนี่ยน่าเก็บตอนนี้ยังจับต้องได้
ครับ ครับ แล้วถ้าใช้คู่กันเลยพี่
ก็ถืออย่างนี้สิมงคลอันนี้เอาง่ายภาษาชาวบ้านไหม
อ่า
โสรสเหรียญเป็นแบ็ค
ครับ
ยันใหญ่
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ช่วยเสริม
อืม
สองเหรียญต้องพูดก็ว่าส่งเสริม
อันนี้ถ้าอย่างนี้เลี่ยมนี่ก็คือแบบห้อยอย่างนี้ไหมห้อยหน้าหลัง
โอ้โหไอเดียดีนี่ไอเดียดีเนี่ยโอ้โห นี่เป็นเซียนพระใช่ไหมเนี่ยปลอมตัวมา
เออ
เพราะอย่างนั้นเลยก็ได้
ครับ
แล้วรูปปู่ตีเนี่ยท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีเนาะ
ครับ ครับ
ก็โชว์รูปท่านแล้วรู้ไหมบางทีเหรียญพระเนี่ย ทำไมเหรียญนี่บางทีศักดิ์สิทธิ์
อืมอืม
เคยเห็นไหมเข้าเรื่องว่านี่เหรียญที่ท่านทันท่านเสกนะ
ครับ
ถ้าหลวงปู่ตีดังอนาคตหลวงพ่อกวยเห็นรุ่นใหม่ๆเห็นไหม
อ่า
บารมีท่านยังอยู่
โอ้
บารมีท่านยังอยู่เหมือนหลวงปู่ทวดเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ต้องเสกก็ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แต่นี่ประกอบพิธีแล้วท่านทำท่านแนะนำพี่เชื่อว่าก่อนสร้างเนี่ยก็ต้องเอายันให้ท่านดูอ่ะ
อ่ะทีนี้ถามพี่เบิ้มเนี่ยผมก็ไม่รู้ คือจะใช้เหรียญให้มีพุทธคุณสูงเนี่ย พวกวัตถุมงคลต่างๆที่เรามีเนี่ย
หนึ่งตามความเชื่อนะ
จะทำอย่างไร อ่ะครับ
อาราธนาให้ดี
เช่นยังไง
เช่นเรามาถึงทำตัวให้ดี
พุทธังอาราธนานังอย่างเงี้ย
มันก็แล้วแต่มันจะมีคาถากำกับลองศึกษาดูแต่พี่มองว่าอย่างนี้
การสวด ครับ แต่แค่ของผมเนี่ยไม่มีความรู้คาถาเลยก็คือจะใช้ก็คือ
เรียนพวก ก็พุทธังอาราธนานัง
เอาง่าย
นะครับแล้วก็น้อมจิตถึงหลวงปู่ตี
ๆครับ
แล้วก็เจ้าของยันแล้วก็ใส่
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะเรามีเหรียญที่ดีนะต่อให้เหรียญที่มีพลังวิเศษขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ถ้าเรา
ครับ
ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่
อืม
ใช่ก็เหมือนอย่างจะไปอยู่โลกปัจจุบันเห็นไหม หลักภาพในโซเชียลต่างๆเป็นคนดีดี
อืม อืม
พอตอนหลังล่วงแล้วล่วงเลย
อืม
เห็นไหมเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่แนะนำเหรียญนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนไม่ค่อยมีนะเหรียญที่ใช้กล้าใช้คำว่าพลิกชะตา
ครับใช่
นะฮะเป็นกำลังใจ
ครับ
เป็นกำลังใจถือว่าเหรียญนี้นะครับ จริงๆแล้วมีหลายเนื้อนี่แต่ที่บอกตรงๆนะเริ่มทำความรู้จักก่อน
อืม
ทำความรู้จักกับเหรียญพลิกชะตาที่รุ่นนี้เนี่ย เอาเนื้อทองแดงก่อนก็ได้ ไปใช้เอาจริงๆอย่าเพิ่งไปเอาเนื้อแพงๆ
ครับ
แต่ใครมีกำลังไปแล้วบางคนเนี่ย เอาแล้วเอาอีกเอาแล้วเอาอีกไปใช้บางคนแจกที่ได้ยินประสบการณ์มานะคือพลิกชีวิตให้มันดีขึ้น
อืม
แต่มันก็อยู่ที่ตัวเราด้วย
อ่ะถามพี่เบิ้มอีกทีก็คือที่พี่เบิ้มเคยบอกว่าถ้าเอาไปใส่ขันน้ำมนต์เนี่ย ถ้าใส่คู่กันเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าผมเลี่ยม แล้วเอาไปทำอย่างนั้นได้ไหมหรือว่าต้องเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ได้ บางคนเขาบอกว่า
ถ้าเลี่ยมแล้ว
เนี่ยเลี่ยมพลาสติกเคยเห็นไหมสมัยก่อนคนเลี่ยมพระเราต้องเจาะ
เลี่ยม ครับครับ
กลัวพุทธคุณออกไม่ได้พี่ก็เลยบอกว่าอ้าวก็เหมือนแสงไงแสงมันทะลุพลาสติกได้
อืม
มันก็ช่วยได้บางคนบอกว่าถ้าเป็นพลาสติกทึบอ่ะแล้วใครเคยห้อยพระแล้วแม่งใส่พลาสติกทึบมั่งอ่ะ
ไม่มี
มันเป็นรังสีมันเป็นความรู้สึกอ่ะ
ครับ อ๋อเราก็คืออย่างเราห้อยไว้แล้ว
เฮ้ยแต่พี่ชอบไอเดียเรานะเหรียญปุติอยู่หน้า
เลี่ยมพลาสติกไว้แล้ว ครับ
แล้วข้างหลังเป็นเหรียญเนี่ยดวงดีเขาเรียกว่าทั้งหน้าทั้งหลังดีหมด
โซลด ครับ
แต่ถ้าห้อยข้างหลังเนี่ย ไม่ชอบข้างหลังใช่ไหม ไม่ชอบโอเค หน้าหวานๆด้วย นะ
ครับก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเหรียญกันไปครับแต่พี่เบิ้มมาแล้วอยู่กับพี่เบิ้มวันนี้โชว์กลให้
เรื่องเกี่ยวกับ
ชมซะหน่อยดีกว่า
ตัวเลขแล้วกันเราเขียนอักขระเลขยันต์
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะ เล่นเกี่ยวกับเลขและเล่นกับคนดูด้วย
ได้
เล่นกับคนดูด้วยตอนนี้มีเครื่องคิดเลขไหม
มือถือแล้วกันเนาะ
เอามือถือเครื่องคิดเลขมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกสักครู่นะครับ
มือถือ แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวพี่จะทำนายอนาคต
เครื่องคิดเลขพร้อม
วิชาเนี้ย เขาเอาไปพัฒนาโบราณเลยนะเอาไปพัฒนาเกี่ยวกับทำนายตัวเลข
ครับ
ไว้พวกวันสิ้นเดือนกับกลางเดือน
อืม
ก็คือสลากกินแบ่งแหละแต่อันเนี้ยเนี่ยมันเป็นกลที่มันพัฒนาเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดู
ครับ
เราเขียนเลขอะไรก็ได้จำนวนหนึ่งเขียนมา
ครับ
เขียนจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่งเลขคู่ก็ได้
อะไรก็ได้
1 ถึง 100
จำนวนเท่าไหร่ให้คนอื่นเห็นเลยไม่เป็นไรให้พี่เห็นด้วยก็ได้
อ่า
เขียนไม่ได้เขียนข้างบนนี่อาจจะได้ทำการ นั่นถูก
อ่า
เขียนจะเป็นเลข3 4ไม่เขียนมาเลยแล้วให้พี่ดูด้วยเดี๋ยวจะดู
อ่า
โอ้ยน้อยไปเปล่า เอาให้มันเยอะกว่านี้นะมันจะได้ประหลาด
เอาเยอะกว่านี้ใช่ไหม งั้น
เขียนต่อไปเลยเขียนต่อไปเอาสัก4หลักก็ได้
เติมไปอีก2ตัว
นี่นะฮะอันนี้นะเป็นเลขที่เราเขียนนะเดี๋ยวพี่จะทำนายอะไรไว้ก่อน
ครับ ครับ อืม
โดยที่เดี๋ยวพี่ขอดูเหรียญ
เดี๋ยว
จะทำนายว่าเดี๋ยวงวดหน้านะเดี๋ยว ปึ๊บ เท่าไหร่นะ
6,895
6,895
ครับผม
พอเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวพี่จะเขียนใส่ นี่
ไปเลยกระดาษ
ในนี้เลยในนี้ไว้ก่อนคำทำนาย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะเขียนขอปากกาหน่อยสิ
ปากกา
ขอปากกาหน่อย
ปากกาแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่จะเขียนอันนี้นี่เลย
อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะเขียนไว้ก่อน
ครับ
เขียนไปแล้วนะ
ครับ
ถือไว้ก่อน
ครับ
เราคว่ำมันตรงนี้ฝากของปู่ไว้
ครับ
เขียนตรงนี้นะ ทีนี้เราหันมา เราจะใช้ความเร็วแล้วนะ เราจะใช้ความเร็ว
ครับ
เราเขียน2ตัวเลขอะไรก็ได้
ต่อจากนี้มา
ต่อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาตรงลงมานี้ใช่ไหมครับ
เขียนเลยให้เขาดูเห็นเลยเขียนเลย
อ่า 56
56พี่เขียนต่อนะ
ครับ
พี่เขียนแบบไม่ต้องคิดเลยนะ
ครับ
แล้วเขียนต่ออีก2 เลข
43 อ่ะ24
24นะพี่เขียนต่อนะ
ครับ
อ่ะขีดตัวนี้ดีกว่า
อันนี้70ไป75
75อ่ะมาบวกกันให้หมด
อ่ะครับอ่ะตั้งแต่ 6,950 55 เลยนะ
แล้วเขียนไป
อ่ะครับ
อันนี้ผมเขียนไว้แล้วนะฮะยังอยู่ตรงนี้นะ
6,895 บวก56บวก43บวก24บวก75อ่ะ
เขียนไปเลยเขียนยอดไปดูอ่ะเขียนไปดู อันนี้นะพี่เขียนไว้ก่อนแล้วนะ
ยอดนะครับ ยอดเป็น
ไม่ต้องบอกก็ได้อ่ะเขียน อ่ะมาทางนี้
ครับผม
เขียนดีนะเดี๋ยวพี่จะค่อยๆเปิดนะเปิดตัวเลขแรกนะ
ครับ
ที่พี่เขียนไว้ก่อนนะ
ครับ
อ๋อผิดด้าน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 อ่ะ เปิดมาตรงกันไหม
ตรงครับ
7
0 9 3เฮ้ยได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นกลโบราณจริงๆ
อันนี้เอาผมเขียนเนี่ยตัวนี้14 56แล้วแม่งออกมาเป็นได้ยังไงเนี่ย
น่ะเห็นไหมนี่แหละสมัยก่อนอนุสาวรีย์ชัยนี่เป็นกลเขาไปแผลงเป็นตามอนุสาวรีย์ชัยที่ใบ ตัวเลข งงไหม
เวอร์ฮะ
เหวอครับ เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
พอดีเดี๋ยวจะรีบไปเช่าเหรียญปิดรายการแค่นี้ก่อน
โอเคครับนี่ก็เป็นมายากลเล็กๆน้อยๆในรายการนะครับ
ครับ
สนใจเหรียญอายุวัฒนมงคลพลิกชะตาและเหรียญโสรสดวงดี แอดไลน์มาได้ที่ @j65 หรือ Facebook ครูเจมไอ้มดแดง FC